มีแนวทางในการบริหารจัดการ ในส่วนของโครงการเป็นยังไง
ครับ หลายโครงการก็จะคิดถึงเรื่อง maximize profit นะครับของเรานี่เราจริงๆเรา maximize เอ่อ satisfactory คือความพึงพอใจทั้งผู้ทำหรือตัว developer เองแล้วก็ผู้ซื้อสินค้านะครับ
อืม
เอาตัวนั้นเป็นตัววัดแล้วก็ ทำอย่างมีความสุขครับ
ค่ะแล้วอย่างความคุ้มค่าของผู้บริโภคที่จะได้รับหลังจากที่จะมาซื้อโครงการหรือว่ามาอยู่ในโครงการของทางทางบริษัทแล้วอะค่ะไม่ทราบว่าผู้ผู้บริโภคจะได้รับความคุ้มค่าทางด้านไหนบ้างคะ
ครับแน่นอนครับ เอ่อเมื่อเรา ขายสินค้าที่มีคุณภาพนะครับลูกค้าก็มันก็ส่งต่อถึงลูกค้า
อืมค่ะ
นะครับ end user
กลยุทธ์ในการแข่งขันกับผู้ประกอบการรายอื่นอย่างไรบ้างคะ
ครับอันนี้จริงๆแล้วมันเป็น ปัจจุบันนี้นะฮะการแข่งขันสูงมาก
ค่ะ
นะครับก็จะมีมีมีผู้เล่นในใน ในสนามค่อนข้างสูงนะครับมีทั้งตลาด
ค่ะ
ผู้ประกอบการที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นรายใหญ่
ค่ะ
นะครับใหญ่มากใหญ่กลางนะครับ
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็นอกตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีระดับกลางกลางใหญ่กลางเล็กและขนาดเล็กนะครับ แน่นอนเอ่อผู้ประกอบการรายกลางรายเล็กเนี่ยเสียเปรียบค่อนข้างสูง
อืมใช่ค่ะ
นะครับ มาตั้งแต่ ต้นทุนเลยนะครับต้นทุนเนี่ยอย่างง่ายๆอย่างค่าแอดมินกับค่าการตลาดของบริษัทใหญ่เนี่ยอยู่เลขตัวเดียวในขณะที่พวกเราเนี่ยอยู่เลขสองหลัก
อืมค่ะ
นะครับดังนั้น สะท้อนกลับถึงต้นทุนที่แพงกว่าประมาณบวกลบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ on top ที่ต้องซื้อที่ดินแปลงเล็กกว่านะครับเพราะมันเป็น developer รายกลางและรายเล็ก มาแข่งกับรายใหญ่ซึ่งถือที่ขนาดใหญ่นั้น price ต่อ unit ก็ต่ำกว่านั้นบวกลบเนี่ยต้นทุน alone เนี่ยก็แตกต่างกันมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ถ้าเป็นสมัยเดิมเมื่อผมเริ่มทำมาสักยี่สิบปีปีครับปีสามสองเนี่ยนะครับ กลยุทธ์ในการ เอ่อ positioning ของบริษัทเล็กกลางเนี่ยก็คือราคา
ค่ะ
ปัจจุบันผมเชื่อว่า ราคาอย่างเดียวไม่สามารถตอบสนองกับผู้บริโภคได้
อืม
นะครับ ถึงคุณลดยังไงเนี่ยมันก็ไม่มากพอที่จะไป จูงใจผู้บริโภคนะครับ นั้นการที่รายกลางและเล็กจะอยู่ได้ในสังคมขนาดนี้ในตลาดขนาดนี้การแข่งขันระดับนี้เนี่ยอย่างเดียวคือคุณต้อง drive คือคุณต้องสามารถ ทำสินค้า ให้สูง หรือสูงกว่าบริษัทใหญ่
อ๋อ
นะครับไม่ใช่ไม่ใช่กลยุทธ์การขายตลาดและตลาดตลาดอย่างเดียวอยู่ไม่ได้
ไม่ไม่ได้คุณภาพ
ครับต้องคุณภาพครับ
ใช่ไหม โอเคอย่างนี้
นั่นเป็นที่มาของพวกเราพวกเราก็พยายามทำเป็น niche market คือเราขายดีไซน์
ค่ะ
นะครับเราขายไลฟ์สไตล์เราขายดีไซน์ เราไม่ได้ขายของถูก
อืม
นะครับอย่างผมอย่างโครงการที่รังสิตเนี่ย ก็ขายระดับกลางก็คือบ้านเดี่ยวห้าสิบตารางวาบวกลบก็อยู่ประมาณ สามสี่ ล้านถึงหกล้านนะครับก็อย่างที่พัทยาผมขายเนี่ยตกประมาณ หกเจ็ด ล้านนะครับถึง สิบสี่ สิบห้า ล้านไม่ได้ขายของถูก นะครับ แต่ positioning ของสินค้าชัดเจนนะครับแข่งการแข่งขันเราไปแข่งกับใครเราชัดเจน
นี่แหละครับบทสัมภาษณ์ของคุณธนแสงมิตรซึ่งท่านก็เป็น นักพัฒนาที่ดิน มือฉมังท่านหนึ่งนะครับท่านก็ให้ความคิดเกี่ยวเรื่องว่าถ้าเราอยากเป็นนักพัฒนาที่ดินนั้นต้องคิดยังไงบ้าง วิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาโครงการอย่างไรบ้าง น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของแพงบ้างแต่ก่อนอื่นนะดูภาพเบาๆสักหน่อยหนึ่ง ภาพนี้คืออะไรเอ่ย นะครับภาพนี้ก็เป็นภาพพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ ส่วนใหญ่พระอาทิตย์ตกดินกับพระอาทิตย์กำลังขึ้นนี่ท่านชอบดูอะไรครับ นะผมก็เห็นสวยงามทั้งคู่ นะตอนนี้ก็มีทางโค้งเข้ามาส่วนทางหลวงเนี่ยครับ นะแต่ว่าทางโค้งนี้ปิดนะเลี้ยวกลับรถไม่ได้แล้ว นะครับแต่ว่าผมจอดยังปลอดภัยได้ก็เลยจอดขึ้นมาถ่ายรูปถ้าจอดไม่ปลอดภัยถ่ายรูปไม่ได้นะครับอันตราย นะก็เลยจอดกลางทางหลวงเนี่ยครับในบริเวณเกาะกลางถนนตรงนี้จอดได้ก็เลยจอดถ่ายรูปสักหน่อยหนึ่งเอามาให้ทุกท่านได้ดูนะครับดูสบายสบายผ่อนคลายไม่ซีเรียสจนเกินไป ภาพถัดมาโอ้ ภาพนี้น่าสนใจมากครับ ชายชราท่านหนึ่งกำลังนั่งเล่นกีตาร์ ก็บอกว่า no one is too old to learn ไม่มีใครแก่เกินเรียน ท่านผู้นี้ ดูแลนะครับคล้ายๆกับเป็นพ่อบ้านเนี่ยครับดูแลนะยามอย่างนี้เนี่ยครับนะดูแลอยู่แถว เขตยานาวาไม่ไกลจากเขตยานาวาเท่าไหร่ นะครับท่านผมก็เดินผ่านไปวันหนึ่งเห็นท่านกำลังนั่งเล่นกีตาร์อยู่อารมณ์ดีก็เลยขออนุญาตถ่ายรูปนะครับท่านก็ไม่ว่าอะไรนะยิ้มแย้มแจ่มใส นี่นะครับก็เป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งดูแล้วแปลกหน่อยหนึ่งโดยที่ว่าเออคนชราแล้วนะครับยังเล่นกีตาร์นะครับแสดงว่ากีตาร์นี่ก็ไม่มีเพศไม่มีวัยนะครับถือว่าเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะครับผมก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยครับลูกก็ก็มีขลุ่ยนะที่โรงเรียนหัดเป่าขลุ่ยผมก็เลยเอามาเป่าบ้างนะครับเอามาเป่าบ้าง ตอนนี้ก็ยังหัดเล่นอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับแต่ก็คงไม่ใช่มืออาชีพหรอกครับแค่เป่าเล่นๆเหมือนกัน อ่านี่ก็เป็นรูปสนุกสนุกเอามาให้ดูเล่นนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องค่อนข้างจะฮอตสักหน่อยหนึ่งแต่เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ อยู่ระหว่างเขา นะอยู่ระหว่างเขาควายเนี่ยนะครับนะคนก็จะขวิดกันหรือกำลังมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันพักหนึ่งบอกว่าราคาทรัพย์ราคาอาหารราคา สินค้าแพงขึ้นอีกพักหนึ่งบอกไม่แพง นะครับ ผมเห็นเข้าก็เอ๊ะจริงๆมันอย่างไรกันแน่ ผมก็เลยไปสำรวจดู ผมก็ทราบอยู่นะครับว่าสำรวจออกมาแล้วเนี่ยมันต้องถูกใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะครับ แต่ว่า เออจริงๆผมก็ไม่น่าไปทำนะครับแต่ที่อยากจะทำเนี่ยเพราะว่าไม่อยากจะให้ชาวบ้านเข้าใจผิดครับ โดยเฉพาะคนค้าขายเนี่ยเกิดเข้าใจผิดว่าราคาทรัพย์ราคาอาหารอะไรต่างๆขึ้นเนี่ยนะครับก็เลย ถือโอกาสขึ้นซะเลย ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน นะครับผมห่วงชาวบ้านว่าจะเดือดร้อนก็เลยลงทุนไปสำรวจ ทีนี้ผมจะไปสำรวจทั่วประเทศนี่คงจะไม่ได้นะครับ ไม่มีทรัพยากร แล้วก็ไม่มีเวลาเพียงพอ ผมเลยเลือกครับเลือกไปสำรวจที่สีลมซึ่งเป็นศูนย์ธุรกิจของประเทศไทย สำดับหนึ่งคือบางที่อาจจะแพงกว่าสีลมก็มีนะครับอย่างเช่นพัทยาอาจจะแพงกว่าก็มี แต่ว่าสีลมนี่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะไม่ใช่แบบต่างจังหวัดจังหวัดเล็กๆไกลปืนเที่ยง เป็นอันดับหนึ่งของศูนย์ธุรกิจการเงินอยู่ตรงนี้ นะครับผมก็เลยไปสำรวจดู นะลงรถไฟฟ้าช่องนนทรีก็เดินเลยครับเดินตั้งห้ากิโลกว่าเกือบหกกิโล เจอร้านขายก๋วยเตี๋ยวเจอร้านศูนย์อาหารก็แวะเข้าไปถ่ายรูปออกมา มีรูปที่น่าสนใจอยู่หลายรูปนะครับอย่างรูปแรกนี่เป็นแผนที่ว่าผมเดินทางไปยังไงบ้าง นะเดินไปตามจุดต่างๆเหงื่อลังเหงื่อโทรมกายเลยครับนะแต่ก็ เป็นกิจกรรมการสำรวจอย่างหนึ่งก็พยายามจะสำรวจดู ร้านแรกนะที่สำรวจเห็นเนี่ยครับโอ้ร้านนี้นี่ขายยี่สิบห้าบาทครับ แต่ต้องเป็นกับข้าวอย่างเดียว แต่ถ้าสองอย่างสามสิบนะครับ กับข้าวอย่างเดียวยี่สิบห้าอืมย่อมเยามากนะร้านนี้ขายมานานแล้วครับไม่ได้ขึ้นราคา ร้านที่สอง บะหมี่เกี๊ยวสามสิบ สามสิบห้าอืมราคาก็ใช้ได้นะครับคงคงราคานี้มาพอสมควรแล้วนะครับ ร้านที่สามนะภาพที่สี่เนี่ยครับนะอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเป็นศูนย์อาหารในซอยละลายทรัพย์ซอยละลายทรัพย์นี่อยู่ข้างธนาคารกรุงเทพนะครับ เป็นเรียกว่าใครต่อใครชอบไปมากค่าเช่าแพงมากเลย นะผมถามเขาดูปรากฏว่าราคายืนพื้นสามสิบครับ แถวออฟฟิศผมอยู่ไกลจากสีลมสักสามกิโลก็ยังสามสิบ ที่ไหนก็สามสิบทั้งนั้นแสดงว่าเป็นราคาปกติไม่ได้ขึ้นราคาใช่ไหมครับ เจ้าของร้าน บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาขายที่อื่นเนี่ยยี่สิบห้า เริ่มต้นยี่สิบห้า แต่ขายที่นี่ต้องสามสิบเพราะว่าค่าที่แพงครับ ค่าเช่าที่แพงไม่ใช่ค่าวัสดุวัตถุดิบแพงนะครับค่าเช่าที่แพงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกัน ภาพที่ห้า นี่ก็เป็นภาพที่ชี้เห็นเหมือนกันนะครับว่าอู้ราคาขายเนี่ยครับก็ พอสมควรนะครับ ภาพที่หกนี่ครับมีขึ้นราคาเหมือนกันนะสี่สิบบาทข้าวไก่ตอนผมดูมาแล้วครับ นะขนาดใหญ่มากข้าวไก่ตอนร้านนี้ท่าทางจะอร่อยด้วย นะแต่ป้ายนี้ก็เปลี่ยนราคามาไม่ใช่ป้ายแต่ก็ไม่ใช่เพิ่งเปลี่ยนนะครับคงเปลี่ยนมาเป็นปีแล้วครับดูป้ายเก่าแล้ว นะสี่สิบบาท รูปถัดไปก็สามสิบห้า สี่สิบห้าก๋วยเตี๋ยวนะครับ ชามใหญ่ แต่ว่าก็มีป้ายเปลี่ยนราคาแต่ก็คงจะเปลี่ยนมาเป็นปีแล้วเหมือนกันนะครับ ป้ายถัดมาอ่าอันนี้ก็ สามสิบโอเคนะครับตามปกติ รูปที่เก้า อันนี้ขนาดอยู่ในตึกแถวนะครับติดถนนสีลมเลย นะแถวแถวสีลมคอมเพล็กซ์เนี่ย ก็ยังขายราคา สามสิบห้า สี่สิบห้า อันนี้อาจจะไม่แปลกเพราะว่าอยู่ในร้านค้าอยู่ในตึกแถวอ่ะจะขายถูกๆคงไม่ได้เพราะว่าต้นทุนค่าที่แพงใช่ไหมครับก็เลยขายสามสิบห้าบาท อีกร้านหนึ่งอยู่ข้างๆกันนะรูปนี้ตลกนิดนึงนะรูปที่สิบเนี่ย นะเจ้าของร้านมีเขียนด้วยนะครับว่าอย่าเข้าร้านผิดคือมีสองร้านอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับเป็นคู่แข่งกันนะบอกเนี่ยของเขาเจ้าแรกอย่าเข้าร้านผิดนะมาเจ้านี้เป็นต้นแต่ว่าขายอยู่สามสิบห้านะครับ ภาพถัดมานะมี คุณลุงคนหนึ่งกำลังมองหน้าผมอยู่เหมือนกันถ่ายอะไรเนี่ยนะครับก็ขายอยู่ สามสิบ สามสิบห้า บาทเนี่ยนะครับอืมราคาก็พอสมควร แล้วก็มาเจอลูกชิ้นโฮเด้งเห็นไหมครับภาพที่สิบสอง สามสิบ บาทโฮเด้งก็โดยทั่วไปที่ไหนก็ราวๆนี้นะครับสามสิบ บาทนี่ขนาดสีลมก็ยังสามสิบ บาทร้านที่อยู่ด้านในซึ่งวันนี้ไม่เปิดก็สามสิบ บาท แต่ร้านอีกร้านหนึ่งที่อยู่ข้างๆนะขายสามสิบห้า สี่สิบห้าเป็นเกาเหลาครับ ท่าทางจะอร่อยมาก นะมีคนทานเยอะเหมือนกัน นะร้านนี้อาจจะขายแพงกว่าเขาหน่อยนะครับ ป้ายที่สิบห้ามีคนตั้งคำถามขึ้นมาเลยครับนี่มีการขอเปลี่ยนราคาแล้ว นี่แสดงว่าราคาสินค้าขึ้นแล้วเห็นไหมจริงครับราคาปรับเปลี่ยนราคาเห็นเห็น แต่ป้ายที่ติดอยู่เนี่ยครับเก่าเคลอะเลยครับนะพลาสติก สกอตเทปที่แปะเนี่ยนะครับดำเยอะนะครับอันนี้แสดงให้เห็นว่าไม่ได้ขึ้นราคาตอนนี้แหละครับคงขึ้นราคามาปีหนึ่งแล้วนะครับ นะฮะเพราะมันดำขนาดนี้คงจะเป็นปีแต่คงไม่ถึง สามสี่ ปีนะครับคงเป็นปีหนึ่งอะนะครับ ภาพถัดมาโอ้นี่ร้านนี้น่าสนใจมากเลยครับ อยู่ในตึกแถว ขายก๋วยจั๊บสามสิบบาทโอ้โหคนกินกันตรึมเลยครับ ท่าทางคงจะอร่อย ผมเดินไปยังหิวเลยแต่ว่าขายแค่สามสิบบาทตรงข้ามโรงพยาบาลจุฬาครับ ติดกับ ตึกปัญจตึกติดกับตึกชาญอิสระทาวเวอร์เห็นไหมครับ รูปที่สิบเจ็ดโอ้รูปนี้น่าสนใจมากครับข้าวแกงยี่สิบห้าบาท นะอยู่ข้างตึกชาญอิสระทาวเวอร์ใกล้ๆกับทางฝั่งทางถนนสุรวงศ์ มีกับข้าวเป็นสิบอย่างเลยนะครับโอ้โหนึกขึ้นมาแล้วหิวเหมือนกัน นะตั้งขายแค่ยี่สิบห้า แต่ถ้าสองสองอย่างก็สามสิบแต่ร้านถัดมายังมีขายสามสิบอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นเกี๊ยวกุ้งเนี่ยนะครับสี่สิบ ดูกุ้งสิครับตัวเบ้อเริ่มเลยครับ นะไม่ใช่ว่าเออเป็น กุ้งเล็กๆนะครับเบ้อเริ่มเลยนะที่สี่สิบเนี่ยนะครับ นะแต่ถ้าสามสิบยังมีเหมือนกัน นี่แสดงให้เห็นว่า ราคาอาหารที่สีลมก็ยังโอเคนะครับ ภาพถัดมาโอ้โหนี่แฟร์ๆเลยครับเขียนภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ราคาสี่สิบบาทรวดนะฮะแสดงว่าไม่มีการหลอกต้มกันนะไม่ใช่เห็นเป็นชาวต่างชาติจะขายแพงกว่าปกติไม่มีครับ นะแฟร์ๆนี่ดูแล้วน่านับถือ ภาพถัดมาภาพที่ยี่สิบเห็นไหมครับโอ้ท่านนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่า ขาย แล้วยังมีให้กินน้ำฟรีด้วยนะครับแม้จะไม่ได้ทานข้าวที่ร้านนี้ก็ยังดื่มฟรี ส่วน ข้าวแกง ก็สามสิบบาทสองอย่างนะครับตามปกตินะครับสามสิบบาทสองอย่าง มาที่ศูนย์อาหารนะฮะ ที่สีลมเนี่ยนะครับ ตัดกับนราธิวาส ศูนย์อาหารแถวนี้นี่ก็ขายกันประมาณสามสิบยืนพื้นเลยครับ ต่ำกว่านี้ไม่มี เอามีเหมือนกันนะครับข้าวแกงยี่สิบห้าแต่โดยทั่วไปสามสิบ นะครับ ป้ายที่ยี่สิบสองนี่น่าสนใจครับนะอาหารตามสั่งตามสั่งก็สามสิบเหมือนกัน แต่ที่น่าสนใจที่สุดนี่ครับเชียงกาลีล่าโอ้โห ยังมีขายข้าวสามสิบบาทเหลือเชื่อไหมครับ ขายได้ยังไงเนี่ยสามสิบบาท นะฮะโอ้เหลือเชื่อนะครับลงมาสู้กันเลยนะครับ นี่แสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่าโดยสรุปนะครับหนึ่ง ราคาอาหารที่สีลมเนี่ยที่ไปสำรวจดูไม่ได้แพงขึ้น ที่ขึ้นราคามีป้ายแปะราคาใหม่เนี่ย มีเพียงไม่กี่ป้ายส่วนมากแปะมาเปลี่ยนราคาใหม่มานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งเปลี่ยนตอนนี้ อันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ย ปริมาณอาหารที่ขายกันเนี่ยนะครับสังเกตดูก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็ตามปกติไม่ใช่มีเส้นไม่กี่เส้นหรือว่ากลายเป็น อะไรอย่างอื่นเนี่ยครับหรือข้าวนิดเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนี่ก็แสดงให้เห็นว่า ปริมาณใกล้เคียงกันนี่ขนาดอยู่ที่สีลมแต่นั้นที่อื่นคงไม่ต้องพูดถึงแต่ก็มีเหมือนกันนะครับมีข้อยกเว้นเหมือนกันบางที่อาจจะแพงกว่านี้เหมือนกันแต่เป็นส่วนน้อย ส่วนมากคงจะราคาใกล้เคียงอันนี้ใช่ไหมครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าที่ผมสัมภาษณ์สัมภาษณ์ ผู้ค้ามาเนี่ยครับท่านบอกว่าราคาอาหารที่จะแพงขึ้นนั้นเนี่ยไม่ใช่ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบแพงขึ้นนะครับวัตถุดิบก็ยังเหมือนเดิมประเภทไข่ลูกละแปดบาทนี่ไม่มีครับลูกละ สองสาม บาทอย่างนี้นะครับแต่มันแพงตรงค่าเช่าที่นะครับดังนั้นรัฐบาลต้องควบคุมค่าเช่าที่ให้ดี นะฮะส่วนพวกแมคโดนัลล์พวกอาหารฟาสต์ฟู้ดนี่แพงแน่นอนนะครับเพราะว่า มันไม่มีการควบคุมใช่ไหมครับดังนั้นเราเลยต้องสำรวจดูและอยากจะเรียนอันนี้ให้ทราบเพื่อว่าอะไรครับเพื่อว่าคนจะไม่แตกตื่นแต่ที่มากที่สุดก็คือว่าเพื่อเป็นการปรามไม่ให้พ่อค้าแม่ค้าฉวยโอกาสขึ้นราคาทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนจึงพยายามสำรวจนี้ให้เห็นว่าราคาอสังหาริมทรัพย์เอ้ยขอโทษนะครับราคาทั้งหลายไม่ได้เพิ่มขึ้น ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ